สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าชมการรายงานผล ดำเนินงานของห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวง ประจำปีงบประมาณ 2566 ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวงเปิดให้บริการ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันอาทิตย์ เวลาทำการ 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที วันหยุดวันเสาร์และวันนักขัตฤกษ์ และด้าน การบริการมีการจัดสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ในห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวง ด้านทรัพยากร ภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวง มีหนังสือ 12,363 เล่ม และมีสมาชิกอยู่ 3,870 คน สภาพภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวงพร้อมให้บริการมีโต๊ะเก้าอี้ Wi-Fi พร้อมให้บริการมีมุมสำหรับหนังสือใหม่ให้อ่าน และมีมุมสำหรับเด็กนั่งอ่านหนังสือและมีมุมสำหรับ นักศึกษา และประชาชนได้นั่ง อ่านหนังสือและมีมุม นั่งถ่ายรูปเช็คอินได้ ด้านกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทางออนไลน์ ห้องสมุดประชาชน อำเภอคลองหลวงมีการอัปเดตข่าวสาร และสาระน่ารู้ต่างๆลงในไลน์และ เพจห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี และ Facebook ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เพื่อให้ สมาชิกและประชาชน ทั่วไป ได้ เข้าถึงข้อมูลข่าวสารสารสนเทศและ สาระน่ารู้ได้ง่าย และ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ได้จัดทำ กิจกรรมตอบคำถาม แบบทดสอบความรู้ออนไลน์ มี ใบแนบใบความรู้ และ ตอบคำถาม ทดสอบความรู้ออนไลน์ ให้กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไปหาก ท่านใดสามารถทำคะแนนผ่านเกณฑ์ร้อยละ 80% ขึ้นไปจะได้รับใบเกียรติบัตร มีการดำเนินงานเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้และสอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ด้านกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ได้จัดกิจกรรมภาพระบายสีและภาพสี ให้สำหรับเด็กและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยมีตะกร้ารักการอ่านน่าอ่านให้กับเด็กนักศึกษา ผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไป และมีกิจกรรมทำสายคล้องแมสกับผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไป กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวง จัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวง และเรียนรู้หมวดหมู่หนังสืออย่างเป็นระบบด้วยระบบดิวอี้ จากหมวด 00 ความรู้ทั่วไปถึงหมวด 900 ภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ และจัดกิจกรรมให้นักศึกษาเพ้นกระเป๋าผ้าใส่หนังสือสู่เครือข่าย และบรรลักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหลวง มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เช่น เข้าร่วมโครงการสถานศึกษา กศน.ปลอดยาเสพติดรุ่นที่ 3 ณ กศน.อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี กับผมนายธนวัฒน์วิชัย ขอจบการรายงานผลดำเนินงานในหน้าที่นี้ สวัสดีครับ